เต็นท์ พี วี ซี พี อี เกรดอย่างดีผืนนี้ห้าคูณหกเมตรนะครับห้าคูณหกเมตร มีความหนาดีมากๆท่านผู้ชมดูสิครับโอ้โหผืนใหญ่มากๆเลย แล้วก็มีความหนาแล้วก็แข็งแรงครับ ความหนาและแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นจริงๆ ตัวนี้ห้าคูณหกเมตรกว้างมากๆเลยครับผมมาดูใกล้ๆกันเลยท่านผู้ชม ใหญ่มากๆเลยนะ มีความหนากว่ารุ่นอื่นนะเขามีความหนากว่ารุ่นอื่นท่านผู้ชม กันแดดกันฝนได้ดีมาก เป็นผ้าใบกันแดดกันฝนได้ดีมากท่านผู้ชม โอ้ผืนใหญ่มากเลยนะครับ ดูสิครับ ในราคาที่พอจับต้องได้นะ ก็คือประมาณห้าร้อยกว่าเองตัวนี้นะ มุมมีพีอามีตาไก่ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านขอบก็มีเชือกร้อย เชือกไนลอนร้อย เพิ่มความแข็งแรงในการยึดเกาะกับเสากับต่างๆที่เราต้องการยึดเกาะนะ ตัวนี้โอเคดีมากๆ ตอนนี้ฝนตกลงมาแล้วท่านผู้ชม กันแดดกันฝนได้แน่นอนครับ เอายึดติดกับอ่าขอบอ่าตัวโรงรถก็ได้ ตัวหลังคาที่ต้องการบังแดดบังฝนก็ได้ตัวนี้นะ ดีมากๆเลย ราคาได้อยู่ท่านผู้ชมห้าร้อยกว่า เพราะว่ามีความใหญ่มากๆห้าคูณหกเมตร กว้างมากๆเลย แล้วก็อย่าลืมเก็บคูปองค่าจัดส่งจาก TikTok กันด้วยนะครับ ตัวนี้ราคาไม่แพง สินค้าดีๆแบบนี้นะครับ ก็ส่งตรงจากโรงงานโดยตรงเลยทำให้เขามีราคาที่ไม่แพง แล้วก็เราก็ได้สินค้าที่มีคุณภาพกันด้วยนะครับผม นี่ด้วยความใหญ่ของเขาใหญ่มากๆห้าคูณ